โอเคก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Cabal Mobile ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ อะไรก้อด้าย by mission Channel เย่เย่เย่ โอเคนะครับผมก็ ทาง ตัวผมนี่ก็ไม่ได้ทำคลิป ตัวคลิปเกม Cabal มาก็เป็นเดือนเหมือนกันนะซึ่ง เนื่องจากช่วงนี้ผมแบบ <coughs> หมด passion ในการที่จะเล่นด้วยอย่างเงี้ยก็เลยแบบเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆเนาะเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยครับลงดันบอททิ้งไว้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย ก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยว ผมจะมาทำ คลิปให้เพื่อนๆดูสักคลิปหนึ่งก็แล้วกันเนาะวันนี้ก็จะเป็นการเปิดสวมใส่ของผมนะครับหลังจากได้ทำการอัปเดตตัวละครมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะแต่ว่าไม่ได้มีการ ทำคลิปอัปเดตสวมใส่เพิ่มเติมอะไรให้ทาง ผู้รับ ทางเพื่อนๆได้ดูกันเลยเนาะช่วงนี้นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ ฤกษ์งามยามดีแล้ว ก็เลยคิดว่าจะมาทำนะครับทำคลิปเปิดสวมใส่ให้เพื่อนๆดูเนาะ ตอนนี้ก็โอเคมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเนาะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมากมายนะครับผมเลขแดงยินเมืองณตอนนี้นะครับอยู่ที่ 22,733 นะครับเลขฟ้าอยู่ที่ 18,000 นะ โอเคมาเดี๋ยวผมมา เปิดให้เพื่อนๆดูกันเลยก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมย่อยสร้อยงูก่อน ได้มา2เส้นนะครับมาย่อยก่อน โอเค ไปเราไปดูกันเลยนะครับเนาะโอเคนะครับนี่นะ ก็ ประมาณนี้เลยประดับ นะครับยังเป็นหูแวมบวก9นะครับ แล้วก็ ชอ10มันไอชอ7นะครับสองข้างเหมือนเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยกำไลก็เหมือนเดิมนะครับ หัว เดิมนะครับ สร้อยเดิมนะครับเป็นบวก7เนาะ ก็พวกประดับที่จะเหมือนเดิมหมดเลยส่วนอันนี้เป็นของแจกนะครับของจริงเป็นบวก11นะอยู่ใน PW นะครับ แล้วก็ทาริส8นะครับ ขนทองขนดำเป็น12นะแล้วก็มอเตอร์ไซค์ นี่เดี๋ยวแหวนดีกว่าแหวนเหมือนเดิมนะครับบวก7ทุกวงเหมือนเดิมนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับ RW นะครับเป็น Max Max Rate นะครับ อันนี้ที่อัปเดตเพิ่มขึ้นมาก็เป็น DY นะครับ DY 8เนาะบวกเองนะครับแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Epic นะสุ่มไป3ครั้งแล้วรีไป3รอบแล้วก็ได้9เท่าเดิมนะครับ <laughs> ไม่ติดม่วงอะไรให้ผมเลยนะ โอเคนะครับนะที่เปลี่ยนแปลงก็จะมี E R DY นะครับนี่นะ DY นะครับ ก็ทำเป็นแนวทางให้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเล่น wizard หรือว่าอยากจะ ใส่ของคล้ายๆกับผมอะเนาะ ก็พอเป็นแนวทางให้ได้นะครับ ประมาณนี้นะ ใช้งบไม่เยอะ นะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นทำเองมากกว่า เนาะโอเค มาส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือโอบนะครับโอบนี่นะโอบนี่นะครับ craftman นะครับ ซึ่งผม craft เองนะครับ craft ติดก็เอามาบวกใส่เนาะเป็น craftman นะครับคี38เนาะมันได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันได้คีพื้นฐานอะ เดิมมันเป็นคี18ใช่ไหม ซึ่งอันแรกอันเก่าผมมาใส่โอพาราเดียมนะครับ มันเป็นคี16เนาะซึ่งถ้ามา boost ตันทั้งสองข้างแล้วข้างนี้จะมีความแรงกว่านะครับ เนาะอันนี้มันเป็น craftman นะเนาะแล้วก็ ex 2นะครับ x 2 x 2ซึ่งตัวผมนี่ ตีเองเหมือนกันนะครับอันนี้ใช้หินสุ่มมาจากถุงนะซื้อ ใช้สุ่ม ถุงหิน X นะครับหิน XDY เนาะได้เลเวล7เลเวล6อะไรพวกนั้นนะ ผมก็ซื้อมาแล้วผมก็สุ่มเสร็จแล้วผมก็หวดเลย2คลิกติดเลยนะครับ แล้วก็ DY 8นะครับ ก็บวกติดมา เหมือนกันบวกเองนะครับ ส่วนโอบข้างนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะ นะครับ ก็ยังเป็นโอบซิกเหมือนเดิมนะครับโอบซิกเนาะ M9 คี48 x 1 DY 8นะครับ โอเค ก็หลักๆก็จะมี 5 ชิ้นนะ ก็คือโอบนะครับ ชิ้นที่1เนาะที่มีการทำใหม่ มีการเปลี่ยนนะครับ โอเคเนาะส่วนอันต่อไปก็จะเป็น แขน นะครับ เป็นแขนซิกนะครับ เป็นแขนซิกนะ เจาะ M 3รูนะครับ เป็น M M แล้วก็ Max นะครับ เป็น M 28 Max 3 ซึ่งผมหาเป็นแบบ master ไม่ได้ ไม่ใช่หาไม่ได้ครับเพื่อนๆ สู้ราคาไม่ไหว เนาะราคาค่อนข้างแรงเลยสำหรับแขนมาร์ทนะ ก็เลยได้เป็นแขนธรรมดามานะครับ คือก็ x 2นะครับ dy 8เหมือนกันนะชิ้นนี้ เนี่ยชิ้นนี้ นะครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นเท้านะครับ เท้า Craftman นะครับ Craftman ซิกของ wizard นะ บวก 20 นะครับ เป็น M 3รูเลย M 37 บูตันนะ แขนก็บูตันเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็ขา 3 รูเหมือนกันบูตันนะครับ เป็น M 3รูเนาะ x 1 dy 8 ซึ่งตอนนี้ตังหมดนะครับ ไม่เหลือตังไปที่ x แล้ว <laughs> ก็เลยตีได้แค่1นะครับ ตีแตกไปหลายครั้งแล้ว โอเคเนาะประมาณนี้นะครับผมเนาะ ต่อไปเป็นเสื้อนะครับ เสื้อวินะครับ เสื้อวิเป็นเสื้อวิ master นะครับ wizard เสื้อวิมาสเนาะวิซิกบวก20นะครับแอม3รูนะ x1 divide 10นะครับผมเนาะ คือจริงๆแล้วเนี่ย เสื้อกับแขนที่ผมคิดเอาไว้อะ อยากให้เป็นมาร์ทนะครับออฟแม็กแม็กไอออฟแอมแอมแม็กนะครับ ซึ่งเราเน้นลงดันนะเนาะเพราะถ้าเราใส่เป็นแอม3รูเนี่ย max rate ที่เราจะต้องไปหาจากตรงเนี้ย ถ้าเราไม่ได้หาจากตรงเนี้ย max rate ที่เราจะต้องไปหามันต้องไปเอาที่สัตว์เลี้ยงไงซึ่งมันทำยาก เนาะแต่ผมหาไม่ได้ตอนนั้นอะ ก็เลยได้ตัวนี้มาแทนนะเนาะแต่มันก็โอเคอะสำหรับผมไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ก็ได้แรงขึ้นมาอยู่นิดนึงนะฮะ เนาะ แล้วก็ ชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นคอบวก18นะครับนี่นะคาร์เดียนบวก18นะครับ ซึ่งผมเอา คออันเก่านะครับ คอ12ไป turn มานะครับ turn มาได้คอ18เนาะ แล้วสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใน costume ก็จะเป็น costume ปีกนะครับ ที่ทำเสร็จแล้วเนาะเป็น TKM นะครับ ตามที่ คาดหวังเอาไว้ นะ หมดไปเยอะเหมือนกันนะรูสุดท้ายเนี่ยกว่าจะออฟติด <laughs> ส่วนอันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับแอม3รูเนาะคือปิด top นะครับ แล้วก็อันต่อไปที่กำลังจะทำในอนาคตก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับ นะอาจจะเปลี่ยนเป็นเจาะคิหรือว่า คี3รูอะไรอย่างเงี้ยเนาะในอนาคตที่กำลังจะทำนะครับ ลูกบาศก์เหมือนเดิม 95 20 เนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รีสัตว์เลี้ยงไปด้วยนะ ผมก็รีสัตว์เลี้ยงไปด้วยนะครับรีสัตว์เลี้ยง ก็รีรูเขาเรียกอะไรรีรู2กับ3อะครับ รีเนี่ยซึ่งมันก็ดีกว่าเก่านิดนึงนะได้เพิ่มออร่ามานะครับ เพิ่มเวลาออร่าโหลดมาเนาะเนี่ย2วินะครับ แล้วก็ ปฏิเสธการ raid นะครับเนาะก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะดีกว่าอันเก่านิดนึง <laughs> ส่วนอันนี้ก็ ออฟมานะครับ มันก็โอเคอะ สำหรับผมเนาะมันก็มีเจาะ penetration มารูหนึ่งก็โอเค ก็ หมดไปเยอะเหมือนกันรีเล่นๆไปนะครับ แล้วก็ทหาร เหมือนเดิมนะครับ ที่เพิ่มเติมมาก็จะเป็นเอเลนานะเวลยังไม่ตันนะครับ แต่คลาสแต่ rank ตันแล้ว rank level 4แล้วเหลือแต่ทำให้มันเป็นเลเวล10แค่นั้นก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค ส่วน status พื้นฐานของผมจะอยู่ที่ Max Rate 69/70 นะครับ ซึ่งถ้าผมใส่เป็นเสื้อ Max Max เป็น MM Max เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 75 ซึ่งมันก็ผิดคาดนิดนึง แต่ก็เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตก็แล้วกันเนาะ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ เนาะ โอเค มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ต่อจากตรงนี้สมุดผมก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะ ยังไม่มีอะไรเพิ่ม มี Overlord นะครับ เพิ่มมาจากครั้งที่แล้วเนาะ ตอนนี้ก็ 83 นะครับ ไม่ตั้งใจเก็บอะไรสักเท่าไหร่ ก็ลงไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยนะครับ Merit ก็เหมือนเดิมครับ ยังไม่กระเตื้องไปไหนสักเท่าไหร่เลย <laughs> ยังไม่ได้ตั้งใจจะเก็บเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอลงตัวกว่านี้ก่อนก็จะแบบ ลงตั้งใจเก็บมันจริงๆละ เนาะแล้วก็ปีกเวล200นะครับ ผมเวล200ตั้งแต่ 2-3 วันแรกแล้วที่มันอัปเดตมาเนาะ <laughs> ซึ่งผม มียาเก็บเอาไว้นะครับ ค่อนข้างเยอะตอนนั้นนะเนาะ โอเคนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะแล้วก็เพื่อนๆได้ตีบวกโทเค็นกันเอาไว้ไหมผมตีเอาไว้อยู่นะ ผมตีเอาไว้อยู่นะครับ ตีเอาไว้อยู่ชิ้นหนึ่ง นะครับนี่ชิ้นนี้นะ ใช่ไหมผมก็ตีเอาไว้นะอีกผมตี2ชิ้นนะครับ อีกชิ้นหนึ่งเป็นผมไปแลกของชิวไว้อยู่ที่ตัวชิวนะครับ เป็นแขนชิวนะครับ นี่ของจริงเป็นอันนี้ นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะตอนนี้นะนะครับ ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ก็อัปเดตสวมใส่ของผม EP ที่2ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ เรื่องงบที่ใช้ทำไม่ขอบอกแล้วกันเนาะว่าเท่าไหร่เพื่อนๆก็ลองไปเช็คราคาดูก็แล้วกัน แต่ก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับเนาะ มีอะไรอีกที่จะเพิ่มเติม นะไม่มีแล้วมั้งครับเนาะสมุดอะไรพวกนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ นะ แล้วก็ ไม่มีแล้วมั้ง ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ เนาะ ก็ หลักๆก็คือรอบหน้าเนี่ยถ้าจะอัปเดตผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนหัวนะครับเป็นหัวซิกเนาะเพื่อจะได้ทำ X ทำ DY ด้วย นะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะเปลี่ยนเป็นชิ้นต่อไปก็คือแหวนเป็นบวก10ทั้งหมดนะครับ3มันโกงมากเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ผมบวก7ในบวก M1 เองถ้าบวก10นี่มันจะเป็น M5 4วงนี่ M20 เลยนะ เยอะมาก ลัคคีอ่ะถ้าบวก10ลัคคีมันจะเป็น12นะครับ12 4 48โอ้เยอะอะ บวกเยอะเลย นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ของเดิมผมก็ยังอยู่นะ2ชิ้นอะ อันเก่าผมเป็นเสื้อแม็กนะผมขายไปแล้วเสื้อกิจอะ <laughs> ไม่รู้ขายไปทำไมตอนนั้นร้อนตัง <laughs> ร้อนตัง นะครับตรงนี้ก็ยังอยู่เนาะ โอเคแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วเนาะตอนนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ ดูความเคลื่อนไหวของตัวละคร wizard อะไรก็ได้ตัวนี้นิดนึงเนาะว่า มันมีอะไรเพิ่มเติมมาไหมนะก็มีหลักๆก็มีประมาณนี้ครับเลขแดงกระโดดมาประมาณ 10,000 จาก 12,000 กว่าครั้งก่อน นี้ก็กระโดดขึ้นมาเป็น 22,000 นะครับ เนาะ โอเค วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะเนื่องจากคิดถึงนะครับคิดถึงเพื่อนๆทุกคนแหละ ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปลงช่องนานเลยเป็นเดือนเลยเพราะว่าหมด passion ด้วยนะครับตอนนี้ก็เริ่มกลับมามีกำลังใจอยากจะเล่นแหละ นะ ก็เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตตัวละครเพิ่มเติมไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับผมเนาะ โอเคครับผมถ้าเพื่อนๆไหนชอบคลิปนี้ก็รบกวนเพื่อนๆกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะแล้วก็กดกริ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งติดตามนะครับเพื่อที่จะเวลาผมลงคลิปใหม่ๆมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะ ได้รู้ มันก็จะแจ้งเตือนเลยนะครับว่าผมลงคลิปใหม่ๆมาเนาะเพื่อนๆก็จะได้เข้ามาดูนะครับเนาะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนอยากจะคอมเมนต์ให้ผมทำ คลิปอะไรเกี่ยวกับเกม Cabal หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมเนาะ ก็ถ้าเราทำได้ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ก็เดี๋ยวรอบหน้านะครับผมจะมา บอกแล้วกันเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาตีนะครับ DY นะพวกเนี้ย ตี DY นะครับ ให้มันขึ้น10เนาะ ด้วยหิน1กองนะครับหิน1กอง นะ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าผมจะ ตีติดไหมนะเดี๋ยวรอบหน้าผมมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันเนาะ <laughs> ก็หวังว่ามันจะติดนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมเนาะสำหรับวันนี้ก็จบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบายเย่เย่เย่